โอเค ยั่วๆเขาก็จะมีรสขันติ รสต้มยำรสชีสอ่ะ เดี๋ยว ขอปรับกล้องให้ต่ำลงก่อนทุกคนจะได้เห็นอาหาร แซ่บๆยั่วๆนะจ๊ะวันนี้แม่ทาปากแดงเนาะ เห็นคนทำ เอ เอส เอ็ม อาร์ แล้วเขาทาปากแดงกันอันนี้ก็จะเป็นเส้นหมี่ยี่ห้อมาม่านะ แม่ก็ใส่สาหร่ายลงไปนิดนึงกับโบโลน่าแล้วก็เห็ดเข็มทอง จะเห็นได้จากคลิปที่ขึ้นไปต้นคลิปนะ อืมร้อนๆกำลังดี มานี่ก่อนเลย พริกทอดจ้ะ ในบรรดาสามรสแม่ชอบรสขันติที่สุดนี่แหละเพราะว่ารู้สึกว่างามันเยอะกว่ารสอื่น เวลาเคี้ยวไปมันได้ได้กลิ่น งาขาวนะเห็นไหมมันจะมีเม็ดงาขาว นี่ แล้วก็เพลินมาก รสขันติมันก็จะ หอมงา แล้วก็พริกทอดเขาเนี่ย จะเผ็ดน้อยนะเพราะดูจากที่ดูแล้วคือเขาเอาเม็ดออกได้เยอะมากนะ ซึ่งความเผ็ดของพริกเนี่ยปกติมันจะอยู่ที่เม็ดเนาะ แล้วเขาพอเอาเม็ดออกได้เยอะมันก็จะเผ็ด น้อยกว่า ปกติ อ๋อกินเพลินเลยลืมกินเส้น ร้อนต้องเป่าก่อนนะจ๊ะ อืม อร่อย ในบรรดา รูปแบบของมาม่าเนี่ยแม่ชอบเส้นหมี่ที่สุดนะเพราะว่า ต้มง่ายอร่อยง่ายสุกไว กินแล้วก็ไม่ค่อยอืดด้วย พริกชี้ฟ้าเขียว แล้วก็สำหรับพริกรสชีสเนี่ย จากที่แม่ชิมก็คือ มันหอมชีสมาก เป็นผงชีสที่คุณภาพดีอะเอาง่ายๆ เพราะว่าด้วยความที่แม่ก็เป็นคนทำอาหารเนาะชอบลองซื้อนั่นซื้อนี่มา ผงชีสที่เขาใช้อ่ะ กินแล้วมันไม่เลี่ยน คือเพลินหมดถุงได้เลยง่ายๆ แล้วก็ในบรรดาสามรสอ่ะ รสชีสจะเผ็ดน้อยที่สุด รสอื่นก็ไม่ได้ค่อยเผ็ดอยู่แล้วแหละ ก็คือมันก็ถามว่าพริกทอดมันเผ็ดไหม มันก็มีความเผ็ดของพริก แต่มันไม่ได้เผ็ด คือเอาง่ายๆ คริสตัลอ่ะ ห้าขวบกินได้อ่ะ เดี๋ยวท้ายคลิปแม่มีรีวิวสั้นๆจากคริสตัลมาโชว์ ส่วนรสต้มยำเนี่ยจะบอกเลยว่าโดดเด่นมาก เพราะว่ามันหอมใบมะกรูด ข้างในเขาจะมีใบมะกรูดพวกแบบเหมือนอบแห้งมาให้ด้วยอ่ะ ซึ่งพอกินคู่กันแล้วเฮ้ยดีมากแบบเหมาะกับการตั้งวงมาก <laughs> เป็นกับแกล้มตั้งวงได้ แล้วมันก็จะมีความเปรี้ยวของมะนาว ซึ่งหอม พอกินเข้าไปมันเป็นกลิ่นเหมือนมะนาว มะนาวแท้มะนาวสดนะ ไม่ใช่มะนาวสังเคราะห์ เออ อันนี้แปลกใจมาก ไม่รู้ว่าเขาเลือกใช้ผงต้มยำของอะไรนะ แต่ว่ากินแล้วดีอ่ะ ไม่ ไม่รู้สึกปลอมอ่ะ ไม่สังเคราะห์อ่ะ อืมอร่อยก็คือข้อดีอีกอย่างของพริกขันติเนี่ย เขาเป็นพริกออร์แกนิก ปลูกด้วยแบบเกษตรอินทรีย์อ่ะ ซึ่งเขาบอกแล้วว่าอย่างที่เรารู้กันอะไรที่มันเป็นออร์แกนิก เป็นอินทรีย์อ่ะ การดูแลรักษามันจะค่อนข้างยากนิดนึง เขาก็จะไม่แบบมียาฆ่าแมลง ไม่ใส่ปุ๋ยเคมีอะไรอย่างเงี้ย กินเข้าไปมันก็ดีกับสุขภาพ สบายใจได้เลยอ่ะหวานนิดๆ รสขันติเนี่ยหวานนิดๆ แต่ได้น่าจะมีรสหม่าล่า ไม่ชอบหม่าล่าหวาน อ่า ชื่อโมงห้าโมงครึ่งก็ให้ไปเรียนทำการบ้าน จะได้เจอสังคมบ้างเสาร์อาทิตย์เขามีเรียน ภาษาอังกฤษกับ teacher ฟิลิปปินส์ของเขาเขาเรียนมาตั้งแต่อนุบาลสองแล้วก็วันละชั่วโมงเสาร์อาทิตย์ครั้งละชั่วโมงเสร็จจากนั้นช่วงบ่ายบ่ายโมงถึงบ่ายสี่โมงเขาจะมีเรียนอูคูเลเล่ ซึ่งอันนี้ก็ไม่ได้เน้น แบบเคร่งเครียดอะเพราะว่าบอกคุณครูว่าอยากให้น้องใช้เวลาว่างเป็นประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยคุณครูอาจสอนอูคูเลเล่บ้างอิเล็กโทรนบ้างอะไรอย่างเงี้ยเมโลเดียนบ้างเขามีเพื่อนมีสังคม จะได้ไม่อยู่บ้านเหงาๆอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะ ซึ่งลูกก็อินนะสนุกกับอูคูเลเล่เพราะว่าก่อนไปเรียนอูคูเลเล่ไปเรียนเต้นซึ่งเรียนเต้นก็สนุกสนุกแต่ว่าหลังๆมันเรียนพร้อมกับพี่ประถมแล้วพี่ประถมพอเลิกเรียนช้าชั่วโมงเรียนมันเริ่มดึกแล้วเด็กอนุบาลมันไม่ค่อยมีสมาธิแล้วพอเริ่มดึกก็หิวข้าวงอแงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยให้หยุดเรียนเต้นไปก่อน พริกอบกรอบ ไม่ทอด ใช่เขาใช้วิธีอบ มันก็เลยจะไม่มีน้ำมันนะไร้ไขมันศูนย์เปอร์เซ็นต์ รสขันติเนี่ยเขาจะบอกว่าเปรี้ยวหวานกลมกล่อมหอมอร่อยลงตัวท้าให้ลองรับรองติดใจ ไม่มีสารบอแรกไม่มีสารกันบูดไม่มียาฆ่าแมลงอย่างที่บอก อืม เขาบอกว่าให้เอาไปแช่เย็นนะแล้วใช้ช้อนตัก ยิ่งอร่อย แม่ขอใช้ตะเกียบแล้วกัน อย่างนี้ได้ไหม <laughs> อืม ภาษาแถวบ้านเรียกแบบนี้กินสวดลวด กินแล้วเนี่ยมันช่วยเรื่องขับถ่ายด้วยนะทุกคน อร่อย ถ้าคิดตั้งกินได้ทุกคนก็ต้องกินได้ เอาช้อนเลย ตะเกียบไม่สะใจละ คำโตๆนี่ อืม ลิปสติกติดดีมาก <laughs> เราอะเคยชินแต่กับพริกทอดไงแต่อันเนี้ยคืออบ อร่อยเหมือนกัน แต่ไม่รู้สึกเผ็ด เพราะมันไม่มีไขมันเลย อืมแล้วก็สูตรชีสอะคีโตกินได้ด้วยนะเขาบอก หมดละ แต่นี้เหลือ ประมาณเท่านี้ เก็บเอาไว้ให้คริสตันกินเพราะเขาชอบ เดี๋ยวกลับบ้านมาแล้วมางอน แม่กินของหนูหมด แล้วบอกเออเดี๋ยวแม่สั่งให้ใหม่ หมดแล้วค่ะสำหรับพริกอบกรอบขันติเนี่ยใครสนใจอยากจะซื้อไปลองชิมนะไปที่แฟนเพจของขันติเมอร์แมนได้เลยแม่ลงลิงก์เอาไว้ให้ตรงนี้แล้วนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์ Subscribe ให้แม่ด้วยนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
อร่อย
จริงเหรอ <laughs> ชิมคำชิมปุ๊บอร่อยปั๊บเลยเหรอ
อืม
เผ็ดไหมอะ
เผ็ดนิดหน่อยคนนั้นเนี่ย
<laughs> กินเหมือนกระต่าย
<laughs>